รักคินมาก Asher ตอบหน่อยครับ เรียนจบจากไหนครับ
จบจากที่ไหนครับ มีใครคุยกับเชอร์ได้บ้างไหม
เอาละ
เราเล่นเราเล่น
พิธีกรไม่สามารถ
เชอร์คุยกับคนอื่นก่อนเร็ว
พี่เชอร์คุยกับพี่ๆเขาหน่อยเร็ว
เงียบ
เงียบ
ไม่ตอบอาจจะผิดคัน
เออ
เชอร์ จัดชุดดีๆก่อนจัดชุดดีๆก่อนเขาอุตส่าห์ตัดมาแล้วเนี่ย
อ่า เอาถือไมค์ให้ก่อน ชึบ อ่า ชึบ เออ
แล้วนิ่งจัง
ดูดิเหมือนตุ๊กตามาก
ต่อนะครับ
มันน่ารักอ่ะ มันเด็กๆอ่ะ โอ้โหนิ่งมาก อันนี้ฝึกที่ไหนคะ หนูลูก
ปล่อยให้วิ่งที่บ้านมาครับตรงนี้หมดแรงแล้ว
อ๋อ
แต่อย่าไปบิ้วเลยนะครับเหนื่อย
อ่ะเดี๋ยวเหนื่อยโอเคค่ะ โอเคทุกคนได้ไหมคะ ได้เชอร์ไหมอ่ะ
ได้เชื่อไหมครับ
โอเคอ่ะให้พี่เชอร์ไปวิ่งเล่นดีกว่าไป
ได้ไหม
อืม อ่า
ไปวิ่งเล่นดูไป
อ่า นี่ไงมิติใหม่ๆ อ่ะ